มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เงินประกันรายได้เกษตรกรค่ะ เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 นะคะ เพจพืชเศรษฐกิจไทย ได้โพสต์ข้อความระบุว่า 1.3 หมื่นล้านเรียบร้อยแล้วจ้า ภายใน 2 งวดของประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2564/65 โดยเฉพาะงวดที่ 1 สูงถึง 1919.80 ล้านบาทสำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุม คณะรัฐมนตรีนะคะว่าเงิน 13,000 ล้านบาทนี้ ใช้สำหรับจ่ายส่วนต่างประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดที่ 1-2 เท่านั้น และ 31 งวดที่เหลือที่ประชุมเห็นชอบให้หลักการในภาพไปแล้วค่ะ ซึ่งจากที่รมว.พาณิชย์สัมภาษณ์สามารถแปลได้ว่า 13,000 ล้านบาทที่อนุมัติมานั้น จ่ายของงวดที่ 1 ที่ 2 ไปแล้ว ต้องรอให้อนุมัติมาจ่ายเพิ่มก่อน แต่ไม่ต้องกลัวนะทำหลักการไว้ ยังไงก็จะหามาจ่ายอย่างแน่นอน ตั้งแต่งวดที่ 3 เป็นต้นไป ประกันรายได้ข้าวและชาวนาพาณิชย์ต้องรอยาวๆไป เงินมาเมื่อไหร่เพื่อเศรษฐกิจไทยแจ้งทันทีค่ะ อย่างไรก็ตามหากว่ามีความคืบหน้าทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ขอขอบคุณข่าวสารจากพืชเศรษฐกิจไทยและขอขอบคุณมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ